ไปถึงแล้วไปออกไปเร็ว ไปเดินไป นี่งานอยู่นี่
อะ
ครับ
ไปตกกุ้งร้านนั้นใช่ปะน่ะได้ 50 บาท
เออเหมือนเดิมเลย ใช่ใช่กุ้งมาที่เราตกตอนนั้นอ่ะ
กุ้งตัวละ50
เฮ้ยมีกระต่ายกระต่ายกระต่าย
กระตุย
กระต่ายกระต่ายออกมา
ตุยออกมาได้ด้วย
มีกุ้งด้วย crayfish
ก็ตัวใหญ่ด้วย
เออ
ดูกุ้งตัวนั้นนี่มันก่อฟอง
ใช่รอบที่แล้วที่เราตกป่ะ
ใช่
ใช่ไหมอันเดียวกันป่ะปีที่แล้วที่เราตกอ่ะ
ใช่ ได้ เดี๋ยวนะจำได้นะปีที่แล้วที่เราตกมันได้ตัวเล็กสุดด้วย
เราได้ตัวใส่ สีส้มกับสีน้ำเงินใช่ป่ะ
ได้ตัวเล็กด้วย ได้ตัวเล็กด้วยจำได้ มีตัวสีขาวตรงนั้นด้วย
เออ เดี๋ยวเขากลับมาเล่นเนาะ
เล่นอะไร
ตกกุ้งอ่ะ
มีตู้เหรอ
เดี๋ยวเขาตามมาตก
ทุกคนดูอันนี้สิแพะ ว่าแกะ
แพ้หรือเปล่าแพ้หรือแกะ
ไม่รู้ มีไก่ด้วย
โอ้โอ้โอ้
ทุกคนมาดูตรงนี้สิมีหมูสองตัว ดูดิมีหมูสี่ตัวเลย
มีหมูด้วย
หมูสี่ตัว
หมูอันนี้ตัวเล็กอันนั้นหมูตัวใหญ่โอ้โห
เพื่อนพายุมันบอกขึ้นมาหาหนูเลยอ่ะ
โอ้ น้ำเย็นน้ำเย็นไม่กลัวเลย
มาดูตัวนี้ดิ ดูตัวขาวนี่ดิ
เออ
ดูนี่ดิ
ฮะ
ดูดิมันเหมือนรออะไรเลย
โอ้
มันกระดองกล้องอยู่นั่นแหละ
เออดูบ้านผีสิงไหม บ้านบอลก็มีอยู่เล่นบ้านบอลเปล่า
นี่ไงบ้านผีสิง
เออเล่นเปล่า
เล่น
เข้าไปคนเดียวนะ
ด้วยกันนะ เล่นด้วยกัน
ไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
อยู่เข้าไปคนเดียวเลยป้าไม่เข้า
ถ่ายคลิปด้วยแล้ว
ป้าไม่เข้านะ ให้หนูเข้าไปคนเดียว
เขาบอกว่าถ้าหนูถ่ายคลิปป้าจะเข้าไปด้วยเนี่ย
ไม่เข้า
ไม่
คืออะไร
เลื่อนไปนู่นสิ
จักรยานโบราณ
เลื่อนไปทางนู้น
ร้องไหมอะลูก
ไม่มันกลัวแพ้เปล่าแพ้มันโผล่หัวมา
กลัวอะไรลูกกลัวแพ้เหรอ
มันกลัวแพ้
มันกลัวแพ้ ร้องไห้เลยกลัวแพ้ มันกลัวแพ้ร้องไห้เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ร้องไหมอะ เอ้าโยนอีก โยนเลย โยนใส่แพ้เหรอลูก นะดูถือ
ป๋าสดอยากเข้าไป
45 บาท
ซื้อใช่ปะ45 บาทอะต้องใช้เหรียญอะไรบ้างอะ
ไม่ซื้อของหนมมาขนมก็มี
แต่หนูอยากได้แล้วมาไออะ
ไม่เอาที่บ้านก็มีแล้ว
ไม่มีพังแล้ว
มีแล้วคันนี้
บอกว่าพังแล้วไง
แพงแพงแล้วจะขายถูกกว่า
มันแพงแล้ว
มันเปลี่ยนล้อได้ด้วย
มันแพงคันนี้มันเปลี่ยนล้อได้คันอื่นเปลี่ยนล้อไม่ได้
ธนูป่ะธนูไว้ยิงหรือเปล่า
อยากได้ไข่อะ
ธนูไหม
ไข่เอาดูไข่ดิ ไข่ดิ
ใครเหรอ ไหนเออเจ้าเหรอ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ดูก่อนดูรอบๆก่อนคันนี้ก็มีอยู่
ดูข้างหน้าก่อนข้างหน้า
ตรงนี้ก็มีนี่ของเล่นเนี่ย เห็นไหมนี่
ไปหนูเดินวนกลับ แล้วเราก่อน
อันนี้ก็มีที่หนูอยากเล่นอ่ะจำได้เปล่า ที่มันกดให้เข้าวงไงให้เข้า
เอาแล้ว
เรียมๆอ่ะ
เอาแล้วอันนั้นอ่ะ ไหนดูตรงนี้ก่อน นี่นะ
เออ
มีด้วยมีดดู
เออมีมีดด้วยโอ้
มีด
เออมีดยังไงก็มีเออ เอานั้นดีกว่า
นี่มาดูตรงนี้ดิ
อะไรลูก
ดูนี้ดิ
อะไรอ๋อมาเก็บไม่เอาเราเล่นไม่เป็นหรอกเดี๋ยวน้องเข้าปาก
ดูนี้ดิ ใช่
เอานี่ป่ะอีดาบเนี่ย
ดาบมันเล็ก
ดาบเล็กอะเอาเปล่า
ผมชอบแบบนี้เลย
เออเออดาบมีดาบตรงนั้น จ่าย
นี่เขายังไม่
พี่เขาจ่ายลูก ต้องครับ ครับ เอาถือ
ตายเขามากเลย
โอ้ย
ถ้าหนูเข้าอีกครั้งนะ
เออ
เจอหนูแทงตายแน่
เยอะ ขึ้น
ยังไม่จอดเลย
รอก่อน เนี่ย มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้วลูกหนูขึ้นก่อนหนูขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อนเลย โอเค
ป้าต้องนั่งฝั่งโน้น
โอเค
อ่ะ ป้านั่งทีคนเดียวก็ได้
<laughs>
หนูเลย
เอียงเลย เอียง ครับผม เอาเนี่ยครับ
หนูลอยเลย
เออ พายุชอบเลย
ป๊านั่งอยู่คนเดียวเนี่ยมัน
โอ้ยขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย ขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย
เงี้ยว
เฮ้ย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 สูงจังวะ
เงี้ยวเงี้ยว
เฮ้ย
จ้าสวรรค์ก็แบบนี้แหละ
เออกระตุกกระตุกกระตุกไอ้แต่กระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ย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  เฮ้ยมันกระตุกอายุ มันกระตุกอ่ะ
อยากเล่นครั้งเดียวอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้มันกระตุกวะ โอ้ยพายุไม่กลัวเลยว่ะ
ป๊านั่งหรือเปล่า
เออพายุไม่กลัวเลยว่ะโอ้โหมีปักกลัวอยู่คนเดียว
มาเลยกระตกดู
โอ้ เอ๊ะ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 
เอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะ
ว่าเอ๊ะอะไรของเอง เออ ลงมาแล้วลงมาแล้ว เออ แม่ลงมาเล่นกับเด็กเล่นเป็นเด็กเลยโก
โอ้บ้าเคยขึ้นมาเป็นปีแล้ว
พูดมากเหรอ เล่นเป็นเด็กเลยกู
ก็ว่าน้องเด็กอยู่อ่ะเห็นไหมล่ะ
อายุแม่งพาเล่นอย่างกูเป็นเด็กเลยเด็กแค่
ทุกคน ผมมีอะไรจะบอกผมจะไม่เข้าบ้านผีสิงอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็มันมีสองตัวนั้นน่ะ
<laughs> ไอ้ห่ากลัวใหญ่เลยมึงกี้ทำไม <laughs> มึงกี้ทำไม อ่ะ กี้ทำไม กี้ทำไม
เอ้าก็หนูเป็นเด็กก็ต้องเกมไหมล่ะ
<laughs> รีบออกเลยอ่ะ
มันมีอยู่หน้าประตูอีกตัวหนึ่งอ่ะหรือว่าตัวเดิม
เออ ตัวเดียวกัน
ตัวเดิม
เออ
มันเปลี่ยนสลับมา
ป๋าเห็นแล้วมันเดินตามปุ๊บมันมาเข้ามาตะโจนใส่ปายุวิ่งเลย <laughs> เออน่าจะถ่ายคลิปได้
กล่องข้าวหมูแทงมาแล้วแหละ
เออโหอ่อนว่ะป๊อตว่ะ
หัวมีโชว์มันแล้วแหละ
พายุมันป๊อตพายุมันป๊อต ถูกไหมป้าพามาเที่ยวงาน สนุกมากป่ะ
สนุกมาก
อยากมาอีกป่ะ
อยาก
ทำตัวดีๆจะได้พามาบ่อยๆ
เดี๋ยว นะบ้าหนูมีอะไรจะบอก ถ้าเราได้ถ่ายคลิปตอนนี้เขาไปบ้านผีสิงทุกคนคงรู้แหละ
เขาไม่ให้ถ่ายไงถ้าให้ถ่ายได้นะเขาก็จะเห็นไอเด็กร้องเสียงหลงอ่ะ
แต่ถ้าเขาไม่ถ่ายอ่ะ
ไอเด็กที่มันร้องเสียงหลงเมื่อกี้
อังหนู
ใครร้องเสียงหลงวะ แม่งกรี๊ดแล้วเหมือนจะร้องไห้เออ
ไม่ฟังหนูก่อน ถ้าถ่ายได้ของทุกคนคงเห็นตอนหนูแหละ
เออ
ว่ามันเนี่ย
แม่งกรี๊ดอย่างดัง
แล้วป้าหนวกหูไหมล่ะ
เออ เอาถ่ายแล้ว ดูไก่ไก่เดินได้ด้วย
ไก่ออกมาจากนอกกรงได้
ไก่ออกมาเลยไก่ไม่กลัวเลย นี่ไก่อะไรอะตัวเนี้ย ไก่ตัวเนี้ย
ไก่ขนฟู
ไก่อะไรเนาะ
ไก่ขนฟู
ที่เราเก็บติดวะ ไก่ต๊อก มาดูปลาคาร์ฟด้วย
ปลาคาร์ฟตัวใหญ่จัง ถ้าปลาคาร์ฟได้ตกก็ดีเลย แต่เรา
ไก่มันไม่กลัวคนเลย ไก่ไม่กลัวคนเลย
แล้วมันวิ่งหนีหนูทำไม
ไปดูกระต่ายกระต่าย
ก่อน
กระต่ายดูกระต่าย
กระต่ายอะไรกระต่าย
ไม่ใช่ กระต่าย กระต่ายด้วยเห็นไหม ไปเดินไปเลย มาเร็วมาเร็วมา ไปกินข้าวมันไก่ เจ๊สวยกันดีกว่า
เดินตรงไปเลยก็ได้เนี่ย ดูดิ
เดินไปกินข้าวมันไก่เจ๊เสยนะฮะ เดินเร็ววะ
เดินป๊า
กับแม่ไปจะถ่ายคลิป
ป๊า
ไปเดินไปเร็วไปจะถ่ายคลิป เร็วๆเดินไปเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆมาแล้วเร็วๆ ฮึบ รอข้ามถนน
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว
ฮึบ ไปเลยวิ่งไป เร็ว เร็ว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  เร็ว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  ไปไป ดูวิ่งไปวิ่งไปเร็ววิ่งไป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  เออ อิ่มจังเลย อายุมันกินหมดได้ไงวะ
เหลือแล้วของเล่น
พิเศษ
ได้ไหม
เดินไปสิ ก็เดินไปสิ เดินไปสิ ฟังรถ
ไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ไปดิก็เดินตามไปดิ
ชิงช้าสวรรค์ยังไม่มีคนขึ้นเลย
เออ
ชิงช้าสวรรค์เหงาเลย
จงเชื่อสิ่งที่เห็นแม้ว่ามันจะทำให้เรานั้นมีน้ำตาแทบกระเด็นแล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็น เธอก็มีเวร
ก็แม่ไปไหนแล้ววะนู่นนู่น
เธอเก็บความรู้สึกดีๆที่มีให้กันไว้ถึงแม้เขาจะบอกกับเธอว่าเขานั้นจะไม่ไปไหน
ไป
นี่ไอตัวเทาเนี่ย
น่ามันสลัดออก นี่ดูนี่ดูนี่ เอาเร็ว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 เฮ้ยได้เว้ย เอาเร็ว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 เฮ้ยได้อีกแล้ว รอแล้วเอามาใกล้ๆนะ เอาใกล้เร็วใกล้ใกล้ใกล้เอ้ย
ไม่ลายนั้นบ้างอ่ะ
เร็วเร็วใก
เอาอีกตัวนึง
สามตัวแล้ว เอ้าไม่ปล่อยด้วย เอ้าหายแล้ว
เอามันคืนไป มันกลับไป
มันหนีบ อยู่
เอามันคืนไป เอาตัวนั้น น่ะตัวขาวๆอ่ะไอตัวเล็กอ่ะตัวขาวอ่ะ เอาออกมา ได้มา3ตัวแล้ว
รอมันกินก่อนมันไม่กินมันถอย
ไม่เอาตัวสีขาว
พวกเอาตัวนี้เออตัวนี้เอาตัวนี้ รอ
ยังนะ
ครับ พอดี
4 ตัว 4 นาที
หมดเวลาแล้วลูก
เอากลับไหมครับ
เอากลับครับ
ได้2 ตัวนะคะ
ได้สองตัว เอาตัวเนี้ย กับตัวนี้ ได้อะไรบ้างเนี่ย
โอ้
โอ้ได้กุ้งสองตัวโอ้ยธรรมดา สุดยอดอ่ะ
ก็นี่
ของเล่นด้วย ยอดพอแล้วเนาะกลับบ้านเนาะไป
ตอนแรกได้4 ตัวแต่พี่เขาให้บอกว่าให้ได้แค่2 ตัว
เอออะไรวะไม่ดีเลย